คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะพอลล่าชูกาหรืออดีต CEO องค์กร Miss Universe เนอะก็ได้ออกมาแถลงการผ่าน โซเชียลของชีเรื่องการลาออกว่าจริงๆแล้วอ่ะนางไม่จะออกมาพูดอะไรเลยแล้วก็เพิกเฉยมาโดยตลอดวันนี้ฉันขอออกมาพูดหน่อยว่าฉันโดนกล่าวหาว่าฉันเนี่ยคอร์รัปชันหรือแบบ feel ลับใต้โต๊ะใดๆเนาะแบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะคือเรื่องของเรื่องมันมีอย่างนี้นะคะคือ 2-3 วันก่อนหรือ week ก่อนที่แม่แอนจักรพงศ์ได้ออกมาโพสต์เนาะผ่าน Twitter หรือ โซเชียลเนี่ยว่าแบบ ฉันน่ะล้างบาง Miss Universe เลยการไล่ออกกับลาออกมาต่างกันนะแล้วก็มีแบบ มีการแบบมีภายนอกภายในใดๆคนก็ตีความไปว่าเอ้าต่างๆก่อนหน้านี้มันมีแบบนี้ด้วยหรอล่าสุดนะคะคุณพอลล่าก็ได้ออกมาเขาเรียกว่าอะไรออกมาอธิบายเนาะว่าแบบจริงๆแล้วฉันน่ะ เลือกที่จะเพิกเฉยไม่พูดกับเรื่องภายในขององค์กร Miss Universe เลยแต่รอบเนี้ยฉันขอออกมาพูดหน่อยเพราะว่าจริงแล้วฉันลาออกไปเนี่ยฉันก็สามารถเข้ามาให้คำแนะนำหรือมาช่วยเหลืองานขององค์กร Miss Universe ได้แต่รอบเนี้ยฉันขอออกมาพูดหน่อยเพราะว่าฉันโดนกล่าวหาว่าฉันน่ะ เรียกว่าอะไรอะไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์กร บางประเทศสามารถจ่ายเงินเพื่อได้ตำแหน่งมาได้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยสักอย่างหนึ่งมันเป็นการลดทอนคุณค่าของผู้หญิงที่เคยได้ตำแหน่งทั้งหมดที่ได้มานะคะวันนี้โซเชียลก็ร้อนระอุเลย Miss Universe คนก่อนนะคะก็ออกมาให้กำลังใจพอลล่าเยอะมากแท็กนู่นแท็กนี่ใดๆก็แล้วแต่และที่สำคัญพอลล่าบอกว่าพอลล่าจะแบบจะมาฟ้อง JKN ว่ามากล่าวหาเขาแบบนี้เนาะก็จริงๆแล้วอะ มองส่วนตัวว่าถ้าทาง JKN หรือแม่แอนเนี่ยเขาไม่มีมูลไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีข้อมูลเขาคงไม่กล้าออกมาพูดอะไรแบบที่เคยพูดนะว่ามันมีนอกมีในมีนู่นมีนี่เนาะแต่เราก็มองในมุมพอลล่าว่าพอลล่าอาจจะออกมาต้องมาปกป้องตัวเองเพราะว่าสิ่งที่ ของ JKN พูดเนี่ยอาจจะไม่เป็นความจริงดังนั้นก็ ส่วนตัวมองว่าก็ต้องรอลุ้นอะรอดูว่าเขาจะฟ้องยังไงแล้วแม่แอนจะออกมาแถลงยังไงเราก็รอติดตามตอนต่อไปแต่ส่วนตัวมองว่า บางประเทศอะบางปีอะ ความจักรวาลมันก็หายไปไงปีก่อนหน้าปีก่อนที่ผ่านมาเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบนู่นนี่นี่นั่นปีผ่านๆที่เรารู้กันอะเนาะว่าแบบมันก็ไม่สมควรเป็นจักรวาลแต่ว่าจักรวาลก็จักรวาลเนาะก็มาลุ้นกันละกันค่ะว่าหลังจากนี้พอลล่ากับแม่แอนจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรยังไงแต่ว่าก็ไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้ออกมาแบบ ไม่อยากให้มาตีกันเองอะเนอะองค์กรจักรวาลมันดูแบบ มันดูมีคุณค่ามันดู unique มันดูประวัติศาสตร์เพราะว่ามันมีมายาวนาน70 กว่าปีเนาะก็ไม่อยากให้ออกมาตีกันเลยแล้วว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างเงียบหรือต่างฝ่ายต่างทำงานของตัวเองไปแล้วก็มันน่าจะดูดีกว่านี้ก็ใครมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วกดติดตามกดหัวใจรัวๆให้ฉันด้วยนะคะ